ไลฟ์สดเนาะก็จะมาขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่นะคะ สนับสนุนช่องนะคะไม่ว่าจะเป็นการดูคลิปนะคะการแชร์คลิปนะคะ รวมถึงเพื่อนๆที่มาสนับสนุนนะคะด้วยการ กดคอมเมนต์ต่างๆก็คือการกดคอมเมนต์เนี่ยก็หมายถึงว่าเพื่อนๆเข้ามาดูช่องนะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาดูดวงส่วนตัวนะคะ มาสมัครสมาชิกช่องนะคะรวมถึงกดคำว่า Super Thanks ขอบคุณด้วยก็เลยทำให้เราเนี่ย ได้ไพ่ใหม่ๆนะคะมา ทำคลิปนะคะ ให้เพื่อนๆหรือว่ามาดูดวงร่วมกันนะ นี่อันนี้ก็ได้ไพ่ใหม่มาเลยนะคะเป็นไพ่ลองใจนะ คือนุ่นเห็นแล้วนุ่นก็ว่ามันน่ารักดีนะคะเพื่อนๆก็จะได้มีไพ่ใหม่ดูกันเดี๋ยวนุ่นขอแกะแป๊บหนึ่งนะ ขอแกะแป๊บหนึ่ง แกะยากมากเลยอะ่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่กดติดตามกด Subscribe กดแชร์นะคะ ขอบคุณที่มาดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะมา support นะคะสมัครสมาชิกนะคะรวมถึง กด Super Thanks อะไรต่างๆเนี่ยค่ะก็เลยทำให้เราได้ไพ่สำรับนี้มานะคะ ไพ่ลองใจเดี๋ยวก็คงจะได้ลองทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะไพ่ก็จะเป็นแบบนี้น่ารักนะนุ่นว่าน่ารักดี เราจะได้ดูกันแหละว่าเราจะได้ทำคลิปไหนโอกาสไหน ต่อไปก็ที่มาไลฟ์วันนี้คือมาไลฟ์ขอบคุณเนี่ยแหละค่ะขอบคุณที่สนับสนุนนะคะขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาแล้วก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะเดี๋ยวไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะมาทำคลิป อะไรต่อจากนี้นะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะขอบคุณที่สนับสนุนช่องนะคะขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆตั้งแต่วันนี้นะคะไปทุกๆวันเลยนะคะบ๊ายบาย